คุณผู้ชมคะในภาวะที่ทางเลือกในการเสพสื่อแตกต่างหลากหลายอย่างมากด้านหนึ่งอาจจะมองกันได้ว่าสื่อโซเชียลช่วยทำให้รู้ทันข้อมูลข่าวสารกันมากขึ้นแต่จะเลือกสื่อโซเชียลอย่างไรเพื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอและสร้างความรู้ได้จริงๆคิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ทีดีอาร์ไอ ค่ะยุคนี้ไม่พูดถึงสื่อโซเชียลก็คงยากนะคะอาจารย์จะมีวิธีปรับให้ตามความรู้ได้ทันไหมคะ
ครับเราต้องเลือกเสพสื่อนะครับอย่างฉลาดนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเดี๋ยวนี้ข้อเท็จจริงอายุสั้นนะครับแต่ว่าคนเราอายุยาวเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเสพความรู้นะครับให้เหมาะสมแล้วการที่บอกว่าความรู้จะหมดสภาพไปนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องเรียนรู้ข้อเท็จจริงต่อไปเรายังต้องรู้ข้อเท็จจริงอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ปัญหาก็คือคนอาจจะเล่นโซเชียลเยอะแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวรอบตัวหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับสิ่งที่ผมเจอคล้ายๆที่คุณณัฐฐาพูดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมสัมภาษณ์งานผู้สมัครงานนะครับที่มาสมัครเป็นนักวิจัยของ TDRI ถามความรู้รอบตัวไม่มีนะครับรับข่าวมาจากไหนไม่รู้รู้แต่บอกว่าข่าวมาทาง Facebook แต่ไม่รู้ว่าต้นตอข่าวมาจากไหนนะครับประเมินความน่าเชื่อถือข่าวได้หรือไม่ไม่ได้นะครับแล้วสืบค้นข้อมูล ไม่เจอ ที่สืบค้นข้อมูลไม่เจออันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใจนะครับเพราะว่าเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้เรียนหนังสือมาไม่น้อยนะครับเล่นโซเชียลมีเดียมาไม่น้อยแต่กลายเป็นว่าค้นข้อมูลไม่เจอค้นข้อมูลไม่เจอไม่ใช่เพราะอะไรครับไม่รู้คำสำคัญหรือว่า keyword ที่ต้องป้อนเข้าไปใส่เพราะว่าเขาเรียนรู้น้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นพอไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะสืบค้นยังไงสืบค้นก็จะหาไม่เจอครับคุณณัฐฐาครับ
ค่ะ แล้วควรจะต้องปรับตัวอย่างไรคะอาจารย์
ต้องมีความรู้รอบตัวมากพอสมควรครับเราจะไปนึกว่าเดี๋ยวนี้ Google เอาก็ได้ไม่ต้องมีความรู้รอบตัวก็ปรากฏว่าเรื่องอย่างนี้ไม่เป็นจริงนะครับความรู้รอบตัวที่ดูเหมือนพื้นๆนะครับเช่นเมืองหลวงของประเทศแคนาดาชื่ออะไรนะครับหรือประเทศยูเครนนะครับอยู่ที่ไหนในแผนที่ถ้าชี้ไม่ถูกเลยเช่นยูเครนไปชี้ว่าอยู่แอฟริกาหรืออยู่อเมริกาต่างๆเหล่านี้นะครับก็แปลว่าไม่มีความรู้ภูมิศาสตร์เลยนะครับหรือยาปฏิชีวนะฆ่าไวรัสได้หรือไม่ถ้าไปเข้าใจว่าฆ่าได้นะครับจริงๆมันฆ่าเฉพาะพวกแบคทีเรียไม่ได้ฆ่าไวรัสนะครับไปเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ถูกก็แปลว่าไม่น่าจะมีความรู้รอบตัวมากพอนะครับมีการศึกษาพบนะครับว่าคนมีความรู้รอบตัวมากกว่าจะมีรายได้มากกว่ามีสุขภาพดีกว่าและก็มีความสุขมากกว่าด้วยครับ
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าคนรู้รอบตัวนั้น จะรู้รอบตัวได้แปลว่าคนที่สนใจโลกไม่ใช่สนใจเฉพาะเรื่องแคบๆที่ตัวเองสนใจอยู่อย่างเดียวครับ
จะต้องพยายามไปขวนขวายหาความรู้รอบตัวที่ว่านี้ยังไงคะอาจารย์
มีการศึกษาที่พบว่าถ้าเสพสื่อนะครับจากสิ่งพิมพ์หรือจากวิทยุสาธารณะดีๆนะครับจะได้ความรู้ดีกว่าเสพสื่อจากทีวีหรืออินเทอร์เน็ตครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เดี๋ยวนี้มีคนอ่านข่าวที่รวบรวมมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับเยอะแยะไปหมดแต่พอทดสอบดูก็จะพบว่าเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวน้อยที่สุดครับในขณะที่ถ้าคนเสพข่าวถ้าเป็นข่าวทีวีทั่วไปนะครับคุณภาพไม่ดีความรู้ก็จะน้อยแต่ได้ช่องดีๆช่องทีวีสาธารณะนะครับอย่างในอเมริกาคือ พี บี เอส ความรู้ก็จะดีนะครับเสพสื่อวิทยุที่อยู่ในรถนะครับที่หนีไปไหนไม่ได้นะให้เราต้องฟังอยู่ในรถนั้นดีที่สุดเลยเช่นเดียวกันกับเสพสื่อสิ่งพิมพ์ครับอ่านหนังสือพิมพ์คุณภาพสูงๆยังเป็นของที่มีประโยชน์เรามักเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้สื่อสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์คือสื่อโบราณสื่อสมัยใหม่น่าจะดีกว่าของเก่าใช่ไหมครับเพราะมันเป็นของใหม่คือสื่ออินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับปรากฏว่าผลการศึกษาพบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอย่างนี้นะครับทีวีวิทยุสาธารณะมีคุณภาพดีนะครับเพราะเขาไม่แสวงหาผลกำไรเขาจึงไม่ต้องพยายามทำเนื้อหาให้ดึงดูดคนเยอะๆแล้วสุดท้ายกลายเป็นเนื้อหาที่คุณภาพไม่สูงพอนะครับกรณีวิทยุนะครับยิ่งน่าสนใจคือเราเสพในรถนะครับเราปรับไปไหนไม่ได้นะครับนอกจากเปลี่ยนช่องเลยแต่ถ้าอยู่ในช่องนั้นนะครับเราจะได้ฟังหลายเรื่องแล้ววิทยุเขาจัดรายการที่น่าสนใจบางทีมันมีรายการข่าวต่างประเทศนะครับข่าววิทยาศาสตร์ข่าวสังคมอะไรต่างๆเหมือนกับทานอาหารตามที่นักโภชนาการจัดให้คือครบห้าหมู่ในขณะที่การเสพสื่อแบบโซเชียลมีเดียนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นสื่อหากำไรจะล่อให้เราคลิกดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วการเสพผ่านสมาร์ทโฟนนั้นก็จะยิ่งจำกัดเพราะหน้าจอมันมีแค่นี้วิธีใส่เนื้อหาสาระมันก็จะจำกัดนะครับที่ร้ายที่สุดก็คือการที่เขาให้เราเลือกเนื้อหาตามใจเรานะครับถ้าเราไม่สนใจข่าวสารเราก็จะไปเสพอะไรที่มันสนุกสนุกไปเรื่อยๆมันเหมือนทานอาหารจังฟู้ดตามใจเราครับมันก็ไม่ได้โภชนาการเหมือนกับที่นักโภชนาการจัดให้ครับ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าใช้โซเชียลเยอะๆแต่ว่าไปดูซีรีส์ไปดูเฉพาะข่าวลวงข่าวหลอกข้อมูลที่เราเลือกก็อาจจะไม่ได้สาระประโยชน์เต็มที่นะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการเสพสื่อนะครับต้องเลือกว่าสื่อดีที่ทำให้เรารู้รอบตัวนะครับมีลักษณะยังไงครับอย่างแรกครับอาจจะแปลกใจนิดหน่อย สื่อที่ตามใจเรามากไปมักไม่ดีนะครับเพราะว่าสื่อที่ดีควรจะนำเราออกจากโลกเราด้วยแน่นอนครับไม่ใช่ฝืนใจเราทั้งหมดนะครับไม่ใช่มาพูดอะไรในสิ่งที่เราไม่สนใจเลยแต่ควรต้องขยับเราออกจากจุดที่เราสนใจด้วยสื่อที่ดีต้องมีคุณภาพสูงนะครับซึ่งผมคิดว่ามีสองแบบหนึ่งคือสื่อสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไรอีกประเภทหนึ่งก็คือสื่อแสวงหาผลกำไรแหละครับแต่ไม่ได้มีรายได้จากการขายโฆษณาเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เราต้องจ่ายสตังค์มานะครับนิตยสารธุรกิจราคาแพงๆพวกนี้แหละครับเป็นสื่อที่มีความรู้ดีเพราะคนจ่ายสตังค์ไปก็ต้องการความรู้ต้องการคุณภาพนะครับที่สำคัญประการสุดท้ายครับเสพสื่อนะครับต้องเลือกเสพหลากหลายไปด้วยกันนะครับเช่นอ่านนิตยสารอ่าน หนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ฝรั่งมีดีๆเล่มหนึ่งคือ Wall Street Journal ข่าวดีมากครับแต่บทบรรณาธิการนั้นไม่ไหวเลยเรื่องความเห็นไม่ไหวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเสพผมก็เลือกเสพเฉพาะข่าวเช่นเดียวกันครับผมก็ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกันแต่เอาโซเชียลมีเดียตามข่าวเพื่อนครับไม่ใช่เอาโซเชียลมีเดียไปตามข่าวสารบ้านเมืองครับยุคนี้นะครับเราคงต้องจำข้อเท็จจริงให้ลดลงเพราะว่าข้อเท็จจริงมันหมดอายุได้เร็วอย่างที่บอกนะครับแต่อย่าไปคิดว่าเราไม่ต้องมีความรู้รอบตัวเลยยังต้องมีความรู้รอบตัวนะครับแล้วชีวิตจะดีด้วยถ้ามีความรู้รอบตัวการจะมีความรู้รอบตัวได้แปลว่าต้องสนใจโลกนะครับต้องเสพสื่ออย่างฉลาดจะไม่ขาดความรู้รอบตัวครับคำแนะนำสั้นๆสุดท้ายก็คืออ่านให้มากขึ้นแล้วเสพโซเชียลมีเดียให้ลดลงครับ
ค่ะอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนเลยนะคะอาจารย์
ครับนี่คือความท้าทายของยุคสมัยเลยครับคุณณัฐาครับ
ค่ะก็ต้องพยายามกันต่อไปนะคะเพราะว่าความรู้ข่าวสารองค์ความรู้สำคัญอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องความรู้รอบตัวนะคะเพื่อที่จะให้เท่าทันโลกและมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
คุณครับ